ระหว่างที่กำลังเอ่อเข้าไปในบ้านเสร็จกันจะ
ที่เข้าไปทักทายสวัสดี
เข้าไปทักทายสวัสดี แล้วระหว่างนั่งปั๊บเอกพันธ์นั่งผมนั่งริมตรงขอบนั้นพอดี
เออ
อันนี้ก็กำลังจะพูดคุยอะไร มันก็เปี้ยแล้วมันก็พุ่มลงไปเลย ผมก็ปั้มปั้มปั้มลงไปติดเสาอยู่ น้องคนนี้ว่าตามเสด็จไปอีกทีซัดโป้งนี่ลงไปอีกทีโคม เอกพันธ์เกาะได้พอดีไม่เป็นไรเนี่ยผมก็เนี่ยทั้งหมดเลยฮะ ลงจมอยู่ในน้ำในโคลนแล้วก็ไม้เหมือนจะลงมาทับ แต่เราณณตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับ ไม่เป็นอะไรอ่ะรู้ความรู้สึกนะตอนนั้นเฮ้ยไม่เป็นอะไร
แขนขายังได้อยู่ไม่มีหักอืม
เราเราลองกระดิกดูทั้งตัวเฮ้ยหัวเหอไม่เป็นอะไร แต่น่าแปลกใจว่าเฮ้ยโหขนาดนั้นมันน่าจะแบบมี อย่างนี้เขาก็เจ็บนะทั้งขวนทั้งรอยตะปงตะปูอะไรเต็มหมดแต่เรารู้สึกเออมันก็โชคดีฟาดเคราะห์ปีเสือไปด้วยครับเราปีเสือก็ฟาดเคราะห์ไปฮะถือว่า
อืม
ชง
ที่จริงแล้วเราไม่ได้คุยกันตรงนี้นะ เราจะคุยกันอยู่ตรงนั้นที่พี่พังแต่อันนั้นพังไปเรียบร้อยแล้ว เป็นไงรู้สึกไงครับพ่อ ตอนนั้นมีความรู้สึกไงที่บ้านมันลั่นเปี้ยเปี้ยคิดว่าไปแล้วบ้านกู
ตกใจครับ
ตกใจ
ครับตกใจเพราะเขาไม่เคยเป็น
เป็นห่วงพี่เป็นห่วงบินบรรลือฤทธิ์ไหม
ห่วงครับ
ห่วงมากเลยนะ
ห่วงมากเลยห่วงที่เป็นคนมาก
ขาเขาไปไกลไปไก่อยู่ที่หน้าเขาเลยนะห่วงมาก
อยู่กับผม ครับ ขานี่ไม่ได้ นี่ตูดอยู่นี่ นี่ขาอยู่
ห่วงพี่ นะห่วงนะ
เราก็พยายาม
แล้วแม่นั่งนั่งอยู่ข้างบนดีแล้วแม่โชคดีนะ
เออ ไม่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่
เป็นไงคิดตอนนั้นคิดยังไง
กันนะ
คิดยังไงถึง
ก็ก็ตกใจเหมือนกันว่าเขาจะมาช่วยเราทำไมเขาต้องมาเจ็บตัวมัน เราก็ตกใจเนาะคิดอะไรไม่ออกลูกชายคนเล็กก็วิ่งหนีเข้าบ้านไปแล้วตกใจ
อืม
อืม แล้วน้องล่ะครับ
ใจแล้วก็
ไม่ทันตั้งตัวเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บเจ็บนิดนึงเจ็บใจ
ไม่เจ็บนะ โอเค นี่คือรายละเอียดทั้งหมดนะฮะก็เดี๋ยวดูภาพมีภาพประกอบแล้วดูแล้วกันนะ นี่เราจะพูดกับใครพูดกับคนนี้นะ
เอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ลงไปดึงพี่ท็อปขึ้นก่อนเอามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา พี่ขึ้นไปก่อน พี่ขึ้นเหยียบขึ้นไปก่อน
เออน้องชุดน้องมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่อ่ะพี่อ่ะพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่พี่พี่ขึ้นข้างบนก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังหาทางขึ้นอยู่
ไม้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะดึงไม้ขึ้นไป
ใช่ใช่เดี๋ยวผมดึงไม้ขึ้นเองพี่
อย่าเหยียบไม้ดิ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบไม้พี่ขึ้นขึ้นไปเลยครับ
อย่าเหยียบไม้
ขึ้นไปเลยใช่ครับ ขึ้นขึ้นไปก่อนเลยครับเอานะเอานะ
ขึ้นไปบนบ้านข้างบน